โอเค ทีนี้ถ้าเรามีความจำเป็นจริงๆ ผมขอกระดานหน่อย เราก็ทำทำอินเวอร์เตอร์ใช้เองนะครับ นะฮะวงจรผมเนี่ยจะไม่เหมือนวงจรชาวบ้านนะฮะไปใครใครไปดูเนี่ย เราปกติแล้ว ยู พี เอส เนี่ยที่เราไปซื้อซื้อมาของเก่าเนี่ย ถ้าเกิดมัน ถ้าแบตเตอรี่มันไม่เสีย ไม่แบตเตอรี่มันเสียมันมันไม่เสียเนี่ยคือมันยังใช้ได้นะฮะเราก็ต่ออย่างเงี้ยใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดมันวงจรมันเสียนะฮะ transformer มันไม่เสียนะฮะ transformer มันยังใช้ได้
ยู พี เอส ยก ยู พี เอส ดู
นะฮะ ยู พี เอส เนี่ยเราถอด transformer ของ ยู พี เอส มานะฮะแล้วมาทำวงจรใหม่นะฮะ
นี่ครับมีหม้อแปลงอยู่ไหน
อ่าหม้อแปลงเนี่ยฮะตัวเนี้ยเราถอดออกมานะฮะ เอามาทำได้ เอามาทำ
คือคือตอนนี้ถ้าว่าวงจรมันเสียเราไม่ต้องซ่อมเรายุ่ง
ใช่ทำไม
เอาหม้อแปลงมาเดียว
เอาหม้อแปลงมันอย่างเดียวนะ
แล้วทำไงทำเลย
นะฮะหม้อแปลงเนี่ยปกติหม้อแปลงมันจะมีสามขดอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ฮะแล้วก็ด้านนี้เป็นสองร้อยยี่สิบ
เขียนด้านนี้ได้ไหมให้ให้จอย
เดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะฮะตัวนี้จะเป็นศูนย์โวลต์นะฮะตัวนี้สิบสองโวลต์ นะฮะหม้อแปลงเป็นอย่างนี้นะฮะ เราเราใส่แบตเตอรี่เนี่ยมันจะเป็นไฟไฟตรง เราทำให้ไฟมันวิ่งจากขั้วนี้ไปขั้วนี้สลับไปสลับมานะฮะเราสร้างวงจรพันปกติวงจรพันเนี่ยมันจะต้องมี R มี C มีทรานซิสเตอร์มีอะไรนะฮะวงจรเราเนี่ยมีแค่สองตัว นะฮะมีทรานซิสเตอร์ นะฮะกับ R ครับ
สองตัว R นี่เป็น R ไง
R R ธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวให้ดู
R ผู้หญิง R ผู้ชาย
R แมะ <laughs> นะฮะปกติก็คือทรานซิสเตอร์นะให้ดูวาดทรานซิสเตอร์ให้ดู ทรานซิสเตอร์มันจะเป็นรูปร่างมันเป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของทรานซิสเตอร์นะฮะ
มีตัวจริงมาไหม
มีครับเดี๋ยวเราจะต่อให้ดูด้วยครับ ถ้าถ้าใครว่างๆนะฮะ
เอาต่อเลย
นะฮะ ปกติแล้วเนี่ยทรานซิสเตอร์มันจะมีอยู่สามขาผมให้ดูว่าให้ดูนี่รูปร่างทรานซิสเตอร์นะฮะ
แสดงว่าแก่แล้วอย่างนั้นนะ
ฮะ
แก่ปะ
แก่ๆนะฮะมีสามขานะครับอันนี้เป็นด้านหน้ามันนะฮะตัวนี้จะเรียก
เห็นแก่ๆเดินสามขา
B ขา B ขา C ขา E นะฮะ แค่เคียงผมมีผมมี นะฮะเป็นขา B ขา C ขา E ตัวเนี้ยเส้นนี้เขาเรียกขา C นะครับ ตัวนี้ขา B ตัวนี้ขา E ขา E ก็คือ Earth ลงกาวนะครับแล้วก็เอามาลงกาว อันนี้ไปเข้าไฟลบแบตเตอรี่นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็เอาตัวนี้ใส่นี่นะครับขา C ไปเข้าขดลวดเส้นนี้นะฮะ ขา C อีกอันเข้าขดลวดเส้นนี้ เห็นไหมฮะ เอา R R ที่ใช้เนี่ยเดี๋ยวจะให้อธิบายให้ฟังอีกทีนะ R เนี่ยทรานซิสเตอร์มันจะไม่ทำงานถ้าขา B ไม่มีไฟนะฮะเราเอา R จากด้านนี้นะครับ ไปเข้าขา B ด้านนี้นะฮะ
เอาไปเลี้ยงมัน
นะ เข้าขา B ด้านนี้อันนี้ไม่ต้องต่อเห็นไหมฮะเสร็จแล้วครับ มันจะแปลงไฟสิบสองโวลต์
แล้ว เอาแบตเตอรี่แบตเตอรี่ใส่ตรงไหน
ไฟบวกสิบสองโวลต์ใส่ที่นี่
ลบสิบสองโวลต์ใส่ตรงนี้
ใส่ตัวนี้แค่นั้นครับแปลงไฟเป็นสองร้อยยี่สิบ นะ
ยกข่าว
จบแค่นี้นะครับ R เนี่ยนะฮะเราสามารถปรับให้มันกินไฟเท่ากับที่มันกินเท่านั้นได้ ยกตัวอย่างเช่นคุณใช้ไฟสิบวัตต์นะฮะ R ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น หนึ่ง เค มันก็จะกินไฟแค่สิบวัตต์ วงจรจะไม่มี loss เลยนะฮะ ถ้าสมมติคุณใช้ไฟร้อยวัตต์ R ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นร้อยโอห์ม
ต้องปรับค่าได้ก็ได้
ถ้าใช้ R แบบเกิดมาปรับค่าได้ มันจะปรับให้มันวัตต์น้อยที่สุดได้เท่ากับงานที่เราใช้ได้
ทรานซิสเตอร์ใช้อะไรเบอร์อะไร
เบอร์อะไรก็ได้
เบอร์กำมอดได้ป่ะ
นะ เอ็น พี ที่เป็น เอ็น พี เอ็น นะฮะ เบอร์อะไรก็ได้นะข้อดีของตัวนี้ทรานซิสเตอร์เบอร์อะไรก็ได้ R เป็นค่าเท่าไหร่ก็ได้
แล้วแต่ละเบอร์มันจะมีวัตต์ต่างกันไหม
ใช่เพราะนั้นที่ที่เราเลือกก็คือว่าถ้าสมมุติเราต้องการร้อยวัตต์ยกตัวอย่างเช่นร้อยวัตต์สิบสองก็คือต้องใช้สิบแอมป์ทรานซิสเตอร์ก็ต้องทนได้เกินสิบแอมป์ เบอร์ที่เราใช้ประจำนะฮะหาซื้อได้ทั่วไปนะฮะ ที ไอ พี สามศูนย์ห้าห้านะครับ
ตัวอะไรสิบบาท
นะฮะตัวประมาณสิบห้าบาท นะครับตัวนี้จะทนได้สิบห้าแอมป์ นะฮะคูณสิบเข้าไปก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ เห็นไหมฮะง่ายๆนะครับถ้าเป็นรุ่นที่เป็นเขาเรียกอะไรจานบินอ่ะเป็นรุ่นนี้เหมือนกันสามศูนย์ห้าจานบินจะทนได้สามสิบแอมป์ก็จะได้สามร้อยวัตต์ โดยที่ R เราเปลี่ยนให้ R เนี่ยเราเปลี่ยนให้ match คือสมมุติว่าคุณใช้หลอดร้อยวัตต์คุณก็ปรับ R ให้มันกินน้อยที่สุด แล้วหลอดยังติดมันก็จะกินเท่ากับวัตต์พอดีนะ ข้อดีของตัวนี้นะฮะทุกครั้งที่เราเปลี่ยนโหลดเนี่ย frequency มันจะเปลี่ยนนะฮะ มันจะออสปกติวงจรอย่างเงี้ยไม่มีทางทำงานได้นะฮะวงจรเนี่ยมันใช้หลักการคือเราทำให้สนามแม่เหล็กของทรานส์ฟอร์เมอร์เนี่ยมันมัน saturate มันอิ่มตัวพอไฟเข้าไปพักๆหนึ่งสนามแม่เหล็กมันเต็มปั๊บเนี่ยมันจะ off เอง มันทำให้ทรานซิสเตอร์ on แล้วก็ off
มันสนุกเลย
on แล้ว off สลับกันไปเรื่อยๆได้ วงจรเนี่ยเป็นวงจรประหยัดไฟนะครับ
สุดยอดเลยเนี่ย
นะแล้วง่ายมากนะครับ ลองทำเดี๋ยวเราลองทำดูก็ได้นะครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวเสร็จแล้วเบรกอะไรเงี้ยไปลองทำได้เดี๋ยวเราผมประกอบไปดูแต่เรามีชุดที่ทำเสร็จแล้วให้ดูได้นะครับ
ทำมาเลยได้ปะ
ครับ เนี่ยเดี๋ยวต่อก็ได้ นะฮะทีนี้วิธีต่อ วิธีต่อเนี่ย ง่ายๆนะเดี๋ยวลองให้ดูก็ได้
ครับ คือเดิมก่อนที่ จะมาเป็นตัวแบบนี้นะครับสมมุติว่าเรา เราอาจจะมี ยู พี เอส อยู่แล้วนะครับ ยู พี เอส อาจารย์วุฒิ อาจารย์วุฒิอาจารย์เพชรอยู่ไหน ยู พี เอส ตัวนี้นะครับ นะครับ ยู พี เอส ตัวนี้เนี่ย เป็นของที่ใช้ในคอมพิวเตอร์เวลาไฟดับ มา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 อยู่หน้าหน่อย วุฒิวุฒิ สุทัศน์มาดีกว่าสุทัศน์ ทัศน์ก็ได้สุทัศน์
เดี๋ยวเราต่อไม่ได้
ช่วงรอช่วงรอเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวผมว่าให้ดู
นะครับ
คือแบบเอาแบบไม่ต้องบัตรคีย์เลยก็ได้
เอากล้องมาถ่ายใกล้เลยนะ
นะฮะเราใช้
ไม่เป็นไรงั้นรอรอนาทีก่อนนาทีพูดต่อ
ปกติ เรามี terminal เป็นเราไปซื้อ terminal มา
กล้องมาไว้ใกล้ๆนี่ถ่ายใกล้ยกมา
นะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับร้านอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปมีขายนะครับนะฮะเราซื้อประมาณสักหกหรือสิบก็ได้นะฮะเราซื้อมาเสร็จเรียบร้อย terminal ก็จะแบ่งเป็นอย่างนี้นะฮะ เข้าที่นี่
ระวังมือเลยครับ
เห็นไหมครับ เราก็คือต่อขา E เสร็จเรียบร้อยนะฮะอันนี้เราก็ไปเข้าลบแบตเตอรี่ เห็นไหม เสร็จแล้วนะครับเราก็เอา R เมื่อกี้ที่วงจรมี R ใช่ไหม R มันจะต่อจากขา B ตัวหนึ่งใช่ไหมไปขา C อีกตัวหนึ่งเราตัวนี้เราก็ใส่ R ใช่ไหมฮะ ตัวนี้ขา C อีกตัวหนึ่งไปเข้า B อีกตัวก็ใส่ R อีกตัว เนี่ย เสร็จแล้วครับ ไม่ต้องบัดกรีก็ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้ดูคือไม่ต้องบัดกรีนะฮะ นะเสร็จแล้วไปพอทรานส์ฟอร์เมอร์มานะฮะทรานส์ฟอร์เมอร์มีสามขานะครับ เห็นไหมฮะขาเนี้ย เราก็เข้าไปเข้าขา C เห็นไหมฮะตัวนี้ขานี้ไปเข้าขา C ตัวนี้ เห็นไหมฮะ เอาไฟบวกแบตเตอรี่มาเข้าที่นี้ เสร็จแล้วครับ นะฮะไม่ต้องไม่ต้องบัดกรีก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะทำแบบไม่ต้องบัดกรีนะครับ
ไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรเนี่ยมีแค่ควง
ไม่ต้องมีนะครับมีไขควงตัวเดียวทำได้นะครับ <laughs> นะฮะเนี่ยทำแค่นี้เองนะฮะ เวลาทำมีใช้แค่นี้เองไม่ต้องไปแต่ถ้าแบบคือตัวนี้มันแพงหน่อยนะฮะมันยี่สิบถึงสิบบาท นะฮะแต่มันมีรุ่นรุ่นตัวเล็กกว่านี้นะมันจะถูกกว่านี้นะ
ยี่สิบก็แพงแล้วนะ
มันก็แพงแล้วไงใช่ไหมถ้ามีบัตรกีเนี่ย
เออ เราจะเล่นของถูก
มัน มันจะไม่ <laughs> มันมันจะถูกมากอ่ะนะฮะเนี่ยเราทำแค่นี้นะฮะเดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูโอเคครับนะฮะอันนี้ตัวเล็กนะครับ อันนี้เป็นตัวใหญ่ที่แบบเป็นทรานซิสเตอร์ตัวใหญ่ใช่ไหมฮะเนี่ยตัวที่ทำเสร็จแล้ว ก็คือซื้อมาทั้งแผ่นปริ้นทั้งอะไรประกอบอยู่ในนี้หมดเห็นไหมฮะ ตัวเนี้ยร้อยสองร้อยวัตต์นะครับได้ร้อยสองร้อยวัตต์
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายก็ได้ครับ เดี๋ยวยังไงบอร์ดนี้ไม่เอากลับบ้านครับถ่ายได้ครับ ถ้าใครอยากยกกลับตอนสุดท้ายก็ยกได้บอร์ด เดี๋ยวดูดูดู
ตาตาไม่ค่อยดี
ไหน
<laughs> เอาเอาไอ้ครีม
นี่นาทีบอกอายุขนาดนี้ตาไม่ดี
ตาไม่ดี
ผมเมื่อปากไม่ดีครับ พูดไม่ถูกหูคน ตาตาตายังดีอยู่นะแต่พูดไม่ถูกคนปากไม่ดี อันนี้ก็เป็นวิธีกู้กู้กู้ภัย
นะฮะอันนี้ก็กลับกลับข้างเห็นไหม
กู้ภัย ความเขาเรียกว่าพึ่งตนเองนะครับ
แต่ยังไงครับ
ยังไงอยากให้มาดูกันให้เห็นจริงๆแล้วมาลองกันดูก็ได้นะครับลองจริงๆดูแล้วก็ เดี๋ยวเราจะทำให้เห็นจริงเลยนะจะต่อแบตเตอรี่ให้ดูเลยใช่ป่ะ
อ่าได้
แล้วก็จะเปิดหลอดไฟให้ดูเลย จะให้เป็นไฟมาให้ดูเลยว่า ไอ้แบบอยู่กันไกลๆเนี่ยนะครับจะไม่มีอะไรทำนี่จะทำกันยังไงนะครับ ง่ายๆเลยนะ คิดได้ไงในวิธีเนี้ย
คือวงวงจรสมัยก่อนเราหาวงจรเนี่ยเราหาวงจรประหยัดไฟ นะเราไปเจอเว็บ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 หนึ่งของเมืองนอกเป็นอยู่ใน YouTube นะฮะไปดูได้ ทีนี้เขาก็ทำเล่นๆอย่างเงี้ยที่บ้านแล้วใช้ได้เราก็มานั่งดูคือเราเรียนวิศวะ มันไม่น่าทำได้ปกติวงจร oscillate เนี่ยมันจะต้องซับซ้อนมี ไอ ซี มีอะไรเยอะแยะหมดนะพอเราเห็นตัวนี้เสร็จเราก็มานั่งดูเฮ้ยมันทำงานได้ยังไงนะฮะ ก็ไปอ่านดูจริงๆก็คือมันมันมีทฤษฎีที่ทำได้แต่ข้อดีของตัวนี้ที่เราเจอคือว่าไฟไม่ออกมาห้าสิบเฮิร์ตซ์นะ
ช่างมัน
frequency มันสูงมากนะฮะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตาม load นะ
แต่เอาโวลต์ได้
แต่โวลต์เนี่ยได้แน่นอนแล้วมันจะเปลี่ยน frequency ตาม load ไปเรื่อยๆคุณเปลี่ยน load ปั๊บ frequency จะเปลี่ยนมันก็กินไฟเท่ากับเท่ากับที่เราใช้ มันเป็นวงจรประหยัดไฟ
หุงข้าวก็ได้
เออก็ถือได้เพราะอยู่ที่ทรานซิสเตอร์พี่ทนได้กี่แอมป์ ทน maximum ได้กี่แอมป์ก็ทำได้เท่านั้นนะ
อย่างนี้ลงทุนน้อยมากนะเนี่ย
มันไม่มีอะไรเลยครับตัวทรานซิสเตอร์ก็สิบห้าบาท
ครับ
แค่นั้นเองฮะ R ก็ตัวละบาท
ห้าสิบอันนี้สักสองร้อย
เอออันเนี้ยถ้าเราไปหาของเก่าได้ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
เนี่ยเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับเลยเลยต้องเชิญให้มารวมกันเพราะว่า เราทำโซล่าแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำตัวนี้เป็นด้วย นะครับทำให้เป็นเลยนะ เพราะว่าจริงๆเราอบรมมาหลายรุ่นแล้วนี่มันมีกฎของที่นี่นะครับว่าถ้าใคร
เอา B ไปขา
วันนี้ซ่อมโซล่าไม่เป็นต่อไม่เป็นเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ B ทั้งข้างนี้
ทางศูนย์พิพิธภัณฑ์นี้จะจับให้เป็นยามหนึ่งอาทิตย์นะครับ
ขานี้ตัวนี้เอาข้างนี้มาขา
ฝึกต่ออาทิตย์หน้าแต่ผู้หญิงอย่าเพิ่งเสียใจนะครับ
แล้วอีกตัวหนึ่ง
ตัวก็เหมือนกันตัวก็ B ข้างนี้มาเข้า
ให้เป็นแม่บ้านอยู่นะครับแม่บ้านที่อยู่ต้องช่วยดูแลอีกหนึ่งอาทิตย์เหมือนกัน
B B ข้างนี้มาเข้าตรงนี้
เพราะฉะนั้นต้องทำให้เป็นทุกคนนะครับก่อนกลับภายในพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะพาขึ้นหลังคานะครับต่อแผงโซล่าขึ้นหลังคาติดตั้งจริงเพราะฉะนั้นกลับไปบ้านเนี่ยไปรับเหมาติดโซล่าได้ซ่อมได้หมดเลยนะครับ
มาขานี้มาขานี้
เดี๋ยวต่อเสร็จแล้ว
ลูกศรทางนี้ถูกปะ
ไม่มีจอให้ดูเนาะขึ้นจอ
ใช่ใช่
อย่าสั่นน้องการอย่าสั่น น้องการเนี่ยอายุยังน้อยนะครับสิบแปดอายุสิบแปดเองเนี่ยอนาคตยัง ยัง สุดยอดนะครับเพราะว่าทำหลายอย่าง วันนี้กำลังเอาไอ้พวกเซรามิกมาทำเป็นตัวจ่ายไฟจากการสั่นของลวดนะครับเอาไป ส่งประกวดของ
อืมเสร็จแล้วเนี่ยเอาเนี่ยเข้าขา C
สำนัก คณะกรรมการวิจัยแห่งชาติที่ผ่านเข้ารอบแล้วนะครับ
ขากลางเส้นหนึ่ง
เข้ารอบวิจัยแห่งชาติแล้วนะครับตอนนี้ แต่เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยถ้าถ้าไม่มีอาจารย์nateeนะครับตอนนี้งานเราจะไม่ไปไกลนะครับเพราะว่าเรื่องระบบไฟฟ้าเนี่ย
ไม่เป็นไรกับขากลาง แล้วก็เข้าขา C
คิดไม่ออกจริงครับแม้แต่ต่อหลอดนีออนเนี่ย ตอนแรกเนี่ยคือผมก็เป็นเครื่องกลนะครับเป็นช่างกลเนี่ยแต่ว่าพอมาเล่นโซล่าเนี่ยก็ต้องถามอาจารย์natee อย่างต่อหลอดนีออนเนี่ยอาจารย์nateeบอกว่าถ้าใช้ไฟระดับสองร้อยกว่าโวลต์ขึ้นไปเนี่ยติดนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะนี่อาจารย์วุฒิต่อไปแล้วนะครับเดี๋ยวเป็นเรื่องที่ง่ายอีกอีกระดับหนึ่งเหมือนกัน
อืม เดี๋ยว เอาขาลบ แบตเตอรี่นะ มาเข้าขานี้
เอาแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ป่ะ วัดก่อนยี่ได้เท่าไหร่สองครับสองสองนะครับ คือวันนี้เรา
ขาลบเข้านี้
มีเรื่องทำที่จะต้องตามแดดด้วยนะครับก็คือ เดี๋ยวเราจะซ่อมโซล่ากันก่อน หลังจากตัวนี้แล้วนะครับเราจะโชว์ให้ดูเรื่องนี้เราก็ซ่อมโซล่าแล้วเรื่องอื่นที่เราจะต้องทำมีแต่
หลอดไฟ มีหลอดไฟไหม หลอดไฟ
ต่อปั๊ม
นี่ครับหลอดไฟ
ต่อที่ชาร์จมือถือ ต่อหลอด แอล อี ดี อะไรเนี่ยเดี๋ยวรอบ่ายได้แต่ว่าเราต้องทำแผงก่อนเพราะตอนนี้เดี๋ยวแดดจะไป
มี
พอทำแผงวันนี้เสร็จพรุ่งนี้เราจะไปติดตั้งจริงแล้วเราจะเห็นจริง
เตอร์
แต่หลังจากที่ซ่อมแผงเสร็จแล้วนะครับซึ่งเป็นงานใหญ่เพราะว่า
อย่าเพิ่งต่อนะเว้ย
ทั่วโลกตอนนี้เรามีแผงโซล่าที่
สองร้อยยี่สิบนะเว้ย
ที่ทำแล้วมีมีปัญหาเช่นแตกเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ต่อขาเก้ามาก่อน ไม่บวกไว้ค่อยต่อ
หรือขั้วขาดขั้วหลุดเนี่ย ประมาณสองล้านแผ่นทั่วโลกซึ่ง
ข้างหลังขอเทสเดินสายหน่อยครับ
ในประเทศตอนนี้นะครับเราก็หาได้ประมาณสักสามสี่หมื่นแผ่นแล้ว วันนี้เราก็ขนมาเยอะแยะเลยนะครับ แต่แผ่นพวกนี้เนี่ย
กู กูไม่รู้ว่าทำทำว่านี่เสียเปล่าหรือว่า
ถ้าเราซื้อของใหม่ในประเทศตอนนี้สี่พัน
เดี๋ยวหน้าแตกต่อให้ติด
แต่ว่า
อ่ะ
ถ้าเราเอาของใหม่ๆที่มันแตก มาซ่อมเองให้ได้ประมาณ
พันก่อน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
พันต่อก่อนแล้วอ๋อต่องั้นเลย
เหลือสี่ร้อยสิบเท่าหารสิบ
อันนี้มันเข้าช่องสล็อตนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ถ้าหารสิบแล้วประสิทธิภาพ
ขันที่ตรงเนี้ยตรงนี้นะ
เหลือแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่พอไหว
ขาไหนขากลางใช่ไหม
อืม
ไหม คนละเรื่องเลยไหมเปลี่ยนไปเลยนะแล้วเราก็จะใช้พวกอุปกรณ์อื่นๆเนี่ย แต่เดิมนี่เรา ใช้ปั๊มเล็กๆเนี่ยนะครับวันนี้เราก็จะสูบน้ำใหญ่ๆสูบน้ำใส่นาได้ สูบน้ำใช้ในบ้านได้แล้ว แล้วก็หันมาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านได้อีก คือไม่กี่เดือนมานี้เราก็ค่อยๆทำไปเรื่อยแต่คนที่สอนเราเนี่ย คนที่คิดแนวให้เราเนี่ยไม่ใช่เราก็ไม่ได้คิดเองทั้งหมดนะครับเราเดินทางไป อบรมชาวบ้านแต่ละที่เสร็จแล้วเราก็จะมีคนเก่งเหมือนพวกท่านทั้งหลายนี่แหละครับมามาฝึกแล้วเนี่ยมาเรียนรู้ร่วมกันแล้วเนี่ยกลับไปบ้านถ้าทำอะไรได้ดีขึ้นกว่าที่เราเคยลองได้เนี่ยโทรมาบอกแล้วเราไปดู
พุทธ เทพม้วน
เราจะตามไปดูนะครับเสร็จแล้วก็จะเอากลับมาสอนต่ออีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราลองทั้งหมดเนี่ยได้มาจากการเดินสายหมดเลยนะครับเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยเข้าสู่ความง่ายที่สุดนะครับง่ายให้ง่ายแบบง่ายแบบไม่มีอะไรเลย ง่ายแบบพึ่งตนเองได้ ให้เรามีไฟฟ้าเองได้หมดให้เรา
อยู่ในหลังด้าน
แม้แต่เรื่องน้ำมันพืชนะครับเราก็ทำตอนนี้เดี๋ยวมีเวลาช่วงพรุ่งนี้จะจะฉายหรือเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันพืชที่เราพยายามปลูกแล้วก็พรุ่งนี้เราจะแจกเม็ดทานตะวัน ให้เอาไปปลูกด้วยนะครับเพราะว่ามีน้ำแล้วมีทานตะวันได้นะครับ อ้าว ทำไมมันง่ายจังครับพี่น้องเนี่ย มีหลอดไฟติด